นิดสะกิดหน้าใจ หน่อยฟังนานแล้วยังน้อย ใจ เลยนะ ใจยกเอาส่วนบนมาแทนพระคุณนะ บิดาและพระเจ้ายกเอาส่วนบนมาแทนพระคุณละ มารดาโอวาโลกโลกจ้า ให้คอยจดนาจำมา ด้วยทางพระตันได้เจตนาคนบิดอนมารดา นั้นข้าทรงลำนาภูเขาเหล่ากา ท่านก็ว่า ยังต่ำนาจะมา เทียบต่ำมันก็ไม่เท่าไม่ดันแน่
ยก ภูเขาอันใหญ่และกว้างเอามาขึ้นตาช่างยก ชู ประชัน ยังไม่ ถึงครึ่ง พระคุณ ของท่าน พระโพธิญาณทรงได้ตรัส บรรยายจะเล่าความหลังลูกฟัง ตลอดกับนับตั้งแต่เจ้าคลอดออกมาเป็นกายกว่าจะโต มันนี้จะมีที่หมายเคยคิด บ้างไหม ว่าใครเลี้ยงมา
ทารกจะตกงาจึงฝากย้อนความลำบากให้กาบมารนาในแม่ต้องยินกายอังและแม่ต้องยางกายาก็อย่างน้อยนั่นนะ ตั้งสิบกว่าวันนะ เปลี่ยนไฟ เฟนไม่โยไฟจุดไม่ต้องลำบากเพราะบทนะที่คลอดกลางมานไฟก็ร้อนสมรนแม่ก็ทนกัด ฟันนะยังนาส่งอาสารเสียนี้ กรา
หัวอกของแม่ จะมีใครเหมือนบางคนครึ่งเดือนจึงออกไฟได้ต้องพิงไฟเผา เพราะเราใช่ไหมอย่าลืมไม่ได้ พระคุณมารดา ถนอมกลมเกลี้ยงแม่เลี้ยง ลูกอ่อนถึงลูกร้องงอนไม่เอื้อมพระอ้างอุตสาฟูมฟักก็ปกปักรักษาชื่นหู ชื่นตา กับลูกของตนแน
รั่กโลกของตัว ทูลหัวทูลเกล้าแม่อาบน้ำป้อนข้าววัน ละสามหนจะเหนื่อยจะยากลำบากลำบนแม่เลี้ยงลูกทุกคนแม่ไม่เคยบ่นนะสักคำมายิ่งโลกเกี่ยวอ่อนแม่ไม่ได้พรนะได้พักวางไว้บอนตักแต่เช้ายันค่ำมีการมีงานเป็นอันนี้ไหม ได้ทำเฝ้า พระยายามนาคอยเลี้ยงโลกยา
เอาโลกใส่เปล แม่นั่งหีบไว้ ไปไหน ไม่ได้ห่วงนักห่วงนา แม่นั่งนานิ้วทนหิวข้าวปลา ก็เพราะลูกยังไม่ยอมหลับนอนไม่หาดเข้าครัวไปยก สำรับรอให้งามทรัพย์เจ้าหลับแน่เสียก่อนแม่นั่งไกวปลีปากที กล่อมนอนแล้วร้องเป็นกลอนว่าสัก กว่า
ว่าชาชา พระยาหง อยว่าชาชา พระยาหง ปีกจรร่อนลงขโยในดง ชมาแต่พอแล เห็นลูกแม่เพอมอยปรับแม่ก็ยกเอาสามนารับกับข้าวออกมาสิบางครั้งคืนเขา ยังไม่ตก ถึงท้องได้ยินนะเสียงลูกร้องก็ทิ้งชามนามา พอรักแสนรักจะอดจะอยากแม่ไม่ว่าทิ้งชามข้าวปลามาคว้า ลูกยิงชา
เจ้าทายอาจม
ย
ยังเช็ด ในเจ้า กำลังกินข้าวเคยรังเกียรติไหม ขี้รถ เยี่ยวรถนะแม่ก็อดใจไว้ จังหาผู้ใดก็ทำได้อย่างมารดา พอได้ครึ่งขวบอ้วนอวบน่ารักสอนให้รู้จัก ภาษี ภาษา สงสารคุณแม่ แกนั่งแต่ ชาคอยสอนภาษา ให้ลูกยิงชาย
โรกระแส ตามที่แม่สั่งสอนก็เริ่มแง่งอนเขี้ยวอ่อนยกใหญ่รบกวนแม่เจ้าก็คอยเอาแต่ใจ สิ่งไหน ไม่ได้ก็ทำกระบิดนะกระบวนละยามแม่อุ้มนายลูกกิน นมมาเจ้าไม่สบอารมณ์เจ้าทั้งหยิกนาทั้งควรนะออกกิจนาทริทำกระบิดนากระบวนทั้งหยิกทั้งควรทั้งตี ทั้งทุบเนอ
แทนที่แม่ จะโกรธานจับเอามือลูกยา นั้นเข้า มาจูบประคบแน่ประงอมแน่ประโลบประลูกเฝ้าจูบนอนจูบ เฝ้าชมแม่เฝ้าเชยน้ำนมสองเต้า ที่ลิ้นไหลตกนั่นแหละคือเลือดในอก นะลูกลูกเอ๋ยจะแห้งเหือดหายไม่ไม่เสียดาย นมเลยกลั่นกรองให้เสวยทุกวันนะเวลา
ฟานเจ้าคม ขึ้นมา